เดินทางจากสยามไปรับปริญญาเพื่อนที่ธรรมศาสตร์รังสิตจะใช้เวลาเท่าไหร่ ไปดูกันครับ โดยวิธีการเดินทางคือผมจะนั่งรถไฟฟ้าแล้วต่อมอไซค์นะครับ จะต้องเดินทางทั้งหมด สี่ ต่อ รถไฟมาแล้ว
เจ็ดนาทีแรกได้เจออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงสถานีใหญ่อย่างหมอชิดเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปผมจะต้องทำการมุดดินลงไปข้างล่าง เพื่อนั่งรถไฟสายสีน้ำเงิน
ส่วนของขวัญวันรับปริญญาที่ผมเตรียมมาให้เนี่ย คือเพื่อนคนนี้เขาเป็นผู้หญิงที่ชื่นชอบ เอฟ วัน บึ้นๆนะครับ ผมก็เลยเอาเลโก้ Formula วัน City มาให้ ดูซิว่าเขาจะชอบไหม หรือถ้ามีแล้วเนี่ยจะตลกเลย
เอาละครับ นี่น่าจะเป็นสถานีที่กว้างใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะฮะคำถามคือรถไฟประมาณ สิบถึงยี่สิบ ขบวนเนี่ยผมต้องขึ้นตรงไหน โอ้ รู้สึกโชคดีครับ ผมถึงปุ๊บรถไฟมาเลยนะครับ ผมอยากนั่งด้านที่มันจะเห็นสนามบินดอนเมืองอ่ะ มันจะเห็นเครื่องบินขึ้น ไม่แน่ใจว่าด้านซ้ายหรือขวา เอาเป็นว่านั่งด้านนี้แล้วกัน น่าจะเห็นเครื่องบิน
รถออกแล้วครับ โอเค ผมเลือกนั่งถูกด้านแล้ว เห็นทั้งสนามบินแล้วก็เห็นเครื่องบินกำลังบินขึ้นเลยนะครับ ออกมาจากรถไฟครับ ถึงสถานีรังสิต ลงข้างล่างไปต่อมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ สิบ โล
พอลงจากสถานีก็มีพี่วินมาดักรอเลยนะครับ ปีที่แล้วผมก็นั่งวินตรงนี้นี่แหละ ดูซิว่าจะเท่าไหร่ ไปธรรมศาสตร์รังสิตครับ เท่าไหร่เอ่ย ร้อยสี่สิบ
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค ถึงมอแล้วหัวยุ่งมาก แล้วก็มีคน steal มอไซค์ของเราไปเรียบร้อยนะฮะ
เจอพี่บัณฑิตแล้วนะครับ เห็นถุงเลโก้คิดว่าเป็นอะไร
ก็ต้องเลโก้อะ
เลโก้อะไร ยูมิเนี่ยชอบอยู่สองอย่าง
อ่ะ
แล้วที่มันเป็นเลโก้
คือ คือ
เอฟ วัน กับแฮร์รี่
อ่า
คิดว่านี้เป็นอะไร เอฟ วัน หรือแฮร์รี่พอตเตอร์
เอฟ วัน แต่ถูกทีมหรือเปล่า ถ้า เอฟ วัน เนี่ย
ชอบเชียร์ทีมไหนอะ
ตอนนี้เชียร์เฟอร์รารี่
งั้นแกะเลย แกะเลย
เฮ้ยเฟอร์รารี่เหรอเฟอร์รารี่เฮ้ยเป๊ะมาก เลือกทีมได้สุดยอด ขอบคุณค่ะ